ให้เล่นโบว์ลิ่งเลยค่ะ <laughs> คิดอยู่ใช่ไหมคะว่าโบว์ลิ่งมันจะเล่นได้ยังไง โอ้โห หนักมากเลยทำหมายถึงตัวนี้เลย นี่ให้ โบว์ลิ่งแบบเบาๆค่ะ เป็นโฟม อุ้ย เล่นง่ายมาก โอเค วิธีเล่นก็ปกติเลยค่ะ นี่เราตั้งลงไปอย่างนี้ ถ้ามีลูกหลานนะคะ เอามาเล่นกับผู้สูงอายุ โอ้โห สนุกมากๆ แล้วก็ผู้สูงอายุเองเนี่ยจะได้ประโยชน์จริงๆเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะได้ใช้กล้ามเนื้อแขนขา ได้ใช้สายตานะคะ ได้กะระยะ ได้ปล่อยน้ำหนักนะคะ โอ้โห มันหลายอย่างมากนะคะเนี่ย มันสลับซับซ้อนอยู่ในนี้ นี่นะคะ เป็นโฟมนะคะ เล่นง่ายมาก ก็ถอยมานิดเดียว เอานะคะ ปล่อยเลย นี่ แค่นี้เองค่ะ ผู้สูงอายุก็ได้สนุกกับลูกหลาน แล้วก็ได้ใช้แขนขา สายตา สมอง การปล่อยระยะ กล้ามเนื้อ ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ รับรองค่ะ ช่วย ชะลอ ความจำเสื่อมได้แน่นอน จากโค้ชแทมแชมป์ชะลอวัยค่ะ